สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็คือมีเป้าหมายเพื่อให้น้องเนี่ยมีโอกาสในการสอบติดแพทย์ ติดหมอติดเภสัชตามคณะที่น้องต้องการเยอะนะครับ อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่น้องม .สี่ นะครับ ยิ่งเป็นน้องม .สี่ เนี่ยยิ่งได้เปรียบมากๆนะครับ แต่ว่าน้องม .ห้า น้องม .หก แล้วก็น้องซิ่วก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้มันคืออำนาจแห่งการตั้ง deadline นะครับ อันนี้พี่ใช้กับน้องๆมาหลายรุ่นแล้วล่ะครับ ปกติแล้วอ่ะพี่ก็จะ เปิดในเรื่องของการให้คำแนะนำน้องๆในต้นปีเนอะแต่ว่าหลังๆอะพี่อาจจะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็จะให้แบบน้องๆเข้าซูมใช่ไหมแล้วก็ถามว่าน้องๆอยากเข้าคณะอะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมก็อะไรอยากเข้าแพทย์เต็มไปหมดเลย อยากเข้าแพทย์เภสัชนะครับ เนี่ยจริงๆก็พี่ก็จะมีกลุ่มไอตัว Open Chat เอ่อ Line Open Chat ด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม Line Open Chat เข้าฟรีก็เดี๋ยวค่อยทักไลน์ใต้คลิปมันครับ มันจะต้องใช้เอ่อรหัสเดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้ อ่ะโอเค แล้ววันนี้เราจะมาคุยประเด็นก็คือ ถ้าเป็นน้องม .สี่ ม .ห้า ม .หก หรือว่าน้องที่ต้องการจะสอบอ่ะ ไม่ว่าจะสอบปีไหนนะ อันนี้จะสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันคือเทคนิคมันจะสามารถประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ อ่ะมีมีเวลาเพียง หนึ่งถึงสาม ปีทำอย่างไรถึงจะสอบติดหมอติดเภสัชนะครับ มาเรามาเริ่มประเด็นกัน อย่างแรกก่อนเลย ความลับของการตั้ง deadline น้องๆ การตั้ง deadline ปกติแล้วเนี่ย สมมติถ้าน้องๆเนี่ยมีเวลาหลายเดือนใช่ไหมครับ หลายเดือนพี่จะตั้ง deadline อย่างนี้ ก็คือ หนึ่ง เดือนคุณต้องโชว์ผลงานมาว่า หนึ่ง เดือนคุณอ่านอะไรได้บ้าง คุณได้ผลงานอะไรที่เป็นเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำนะ เน้นเนื้อเนื้อเน้นคุณภาพนะครับ หนึ่ง เดือนเรียนรู้อะไรบ้าง หนึ่ง เดือนใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็พัฒนาปรับปรุงไป เดือนต่อไปเราจะต้องใช้ให้ดีขึ้นขึ้นใช้เวลาให้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเดือนเราหมดแล้วอ่ะนั่นแหละมันก็จะแย่แหละ เพราะว่าเวลาเราใกล้หมดใช่ไหมแล้วก็มันก็จะใกล้สอบนะครับ สิ่งที่พี่เคยเจอหลายหลายรุ่นเลยนะ น้องๆอ่ะมีเวลาประมาณ เจ็ดแปด เดือนหรือ เก้า เดือนครับ น้องๆจะไปอัดประมาณตอน สาม เดือนสุดท้าย พี่เห็นมาหลายปีแล้ว น้องๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นน้องที่เรียนกับพี่หรือว่าน้องที่แบบว่าฟังคำแนะนำของพี่ พี่จะให้น้องตั้ง deadline ทุกเดือนนะครับอ่ะฮะอ่ะแล้วอันนี้พี่ก็จะไม่บังคับว่า น้องจะส่งรายงานมาให้พี่ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีน้องที่เป็นเวอร์ชันน้องที่แบบว่าที่อยากติดมากๆอ่ะเขาจะรายงานว่าเดือนนี้เขาอ่านตามเป้าไหมเดือนนี้เขาอ่านได้มากน้อยแค่ไหนเดือนนี้ไม่ค่อยตามเอ่อไม่ค่อยได้ตามเป้าเลยนะครับประมาณนั้นเพื่อให้พี่แบบว่าช่วยเหมือนกับบังคับให้เขาอ่านอ่ะประมาณนั้นแล้วพี่ก็จะให้คำแนะนำไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวพี่ค่อยไปตั้งคอร์ส The Code นะครับประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่าติวเข้มติวจริงจังนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะพี่ก็คือ ให้คำแนะนำของน้องเป็นแบบเคส by เคสนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เราจะไปคุยกันครับความลับของ Deadline นะครับการตั้ง สามสิบ วันสุดท้าย สามารถพลิกชีวิตให้เราเป็นหมอเภสัชนะครับ เราทำได้อย่างไรนะครับ แน่นอนว่าเรามี หนึ่ง เดือนเราตั้งตารางไทม์ไลน์ก่อนนะครับ แล้วเราจินตนาการว่าเรามีเวลาเหลือแค่ หนึ่ง เดือนอ่ะถ้าเราเราเวลาเหลือแค่ หนึ่ง เดือนเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันดีที่สุดนะครับ ประมาณนั้นอ่ะก็แบ่งเวลานะครับ น้องคนไหนที่ยังอยู่ม สี่ เนี่ย ก็พยายามจบเนื้อหาให้เร็วที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ ประมาณนี้ มาอย่างแรกก่อนเลยก็คือกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวครับอันนี้คือความจริง แต่ถ้า deadline มันคือพรุ่งนี้กรุงโรมก็ต้องเสร็จคืนนี้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของอาจารย์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ก็คือผมสั่งงานคุณวันนี้ ถ้าผมจะเอาพรุ่งนี้คุณก็ต้องเสร็จคืนนี้ครับ ประมาณนั้นก็ต้องทำงานให้เสร็จคืนนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะซึ่งเวลาน้องไปเรียนสายการแพทย์น้องจะเจอเวอร์ชันอย่างนี้เยอะมากครับ ก็คือสั่งวันนี้อีก สอง วันสอบเงี้ยอ่ะเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะพี่นัททำอย่างไรอย่างแรกก่อนเลยน้องจะต้องเข้าใจว่าตำแหน่งหมอเภสัชเนี่ย ตำแหน่งของหมอนะครับ แล้วก็เภสัชเนี่ยมันมีไม่เยอะครับ ประมาณสักสองพันสองเอ่อรวมรวมรวมแล้วเบ็ดเสร็จอะประมาณสักสองพันสามตำแหน่ง คนสมัครเนี่ยเป็นแสนครับประมาณนั้น แต่คนที่รอดจริงๆอ่ะจะอยู่ราวๆประมาณหมื่นห้าที่สามารถยื่นได้นะ ประมาณ หมื่นถึงหมื่นห้าพันเนี่ยประมาณนั้น นั่นหมายความว่าคู่แข่งก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ น้องคนไหนที่เตรียมตัวดีตั้งแต่ม สี่ ก็จะได้เปรียบแบบฝุดๆ ได้เปรียบมากๆเลยครับ ได้เปรียบเยอะมาก โอเค มาอย่างแรกก่อนเลย เราจะต้องบิวอารมณ์น้องๆ ให้แบบว่ามีไฟในการอยากกระตือรือร้นในการอ่านหนังสือนะครับ เพราะว่าปกติในแต่ละวันเนี่ยเราเรียนเราก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ อย่างแรกก่อนเลยวินัยตั้งใจใน สามสิบ วันตะโกนดังๆเลยว่า สามสิบ สามสิบ วันสุดท้ายนี้ จะทำให้ฉันสอบติด สามสิบ วันนี้ สามสิบ วันต่อมา สามสิบ วันต่อมา ประมาณนั้นทำให้เราสอบติดนั่นเองนะครับอ่ะอย่างแรกก็เลยน้องๆหลายคนก็มีความคาใจความกังวลใจอย่างเช่นเฮ้ยเคยมีคิดไหมหลายคนจะเป็นช่วงน้องม หก อ่ะแล้วน้องม ห้า ที่แบบหืมถ้ารู้งี้ม สี่ ฉันขยันมากกว่านี้ก็ดีนะใช่ไหมหลายคนก็เป็นใช่ไหมหรือแม้กระทั่งน้องที่สอบใหม่น้องซิ่วเงี้ยเฮ้ยรู้งี้ฉันอ่านดีน่าจะตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยครับคำพูดของการดับจาก ภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings เคยกล่าวไว้ว่า เจ้าไม่สามารถแก้อดีตได้ครับ จงอย่าเสียใจไปเลย อดีตมันผ่านไปแล้วครับ สิ่งที่เจ้าทำได้ก็คือเจ้าจะทำยังไงกับเวลาที่เจ้าเหลืออยู่นะครับอ่ะเวลาตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าน้องคนไหนที่อยากจะเริ่มต้น อยากจะสอบติดจริง ๆ เริ่มไปพร้อมพี่เลยนะครับอ่ะลองฟังสร้างแรงบันดาลใจทำตารางอ่านหนังสือแล้วก็ลุยเลยมานะครับ อย่างแรกก่อนเลยเราจะเริ่มบิวอารมณ์น้องๆนะครับว่าการที่เราลงทุนเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีตรงนี้เนี่ยนะถ้าเป็นน้องมม สี่ ก็มีเวลา สาม ปี น้องม หก ก็เหลือแค่ปีเดียวใช่ไหมอ่ะเราจะคุ้มค่าไหมครับ อาชีพหมอเภสัชเนี่ยครับอย่างแรกก่อนเลยการที่น้องสอบติดแต่มันไม่ได้หมายความว่าน้องติดแล้วก็โอเคใช่ไหมจริงๆอ่ะน้องจะได้ตัวสำรองด้วย พี่ก็พูดหลายรอบนะบิวอารมณ์น้องๆน้องจะได้เพื่อนเป็นหมอรุ่นพี่เป็นหมอรุ่นน้องเป็นหมอสังคมหมอสังคมเภสัชแล้วแต่นะที่น้องเข้าอะไรน้องก็จะได้สังคมตรงนั้นนะครับแล้วแน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็นการเลือกคู่ครองของน้องๆกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆเขาก็จะอ่านกันข้ามคืนกันเลยนะครับมันมีเพื่อนอ่านข้ามคืนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคุ้มนะฮะประมาณนั้นถ้าเราได้ในสิ่งที่เราอยากเรียนนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วต่อไปท้ายที่สุดแล้วมันก็จะสามารถสร้าง รายได้ในการเลี้ยงดูเราและครอบครัวได้นั่นเองนะครับอ่ะ อย่างแรกก่อนเลยนะครับพี่นัททำอย่างไรที่จะทำให้เราสามารถสอบติดหมอเภสัชได้นะครับอย่างแรกตั้ง deadline ทีละสามสิบวันนะครับสามสิบวันแรกนะครับอย่างแรกก่อนเลยน้องภาพรวมน้องต้องเชื่อก่อนว่าน้องทำได้ อ่ะฮะอ่ะเราจะโฟกัสในเรื่องของสามสิบวันนะเพราะสามสิบวันนี้เราจะขยันแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทุ่มสุดตัวครับลองก่อนเลยสามสิบวันแรกนะครับทุ่มสุดตัวนะครับแล้วถ้าสามสิบวันแรกเราค่อยปรับแก้ไขสามสิบวันต่อมาก็ต้องดีกว่าเดิมนะต้องดีขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับอ่ะอันที่สองครับวินัยครับตะโกนดังๆเลยสามสิบวันนี้สุดท้ายนี้สามสิบวันสุดท้ายนี้จินตนาการภาพว่ามันเป็นสามสิบวันสุดท้ายนะครับฉันจะทำให้สอบติดให้ได้ก็อ่านให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ขยันให้ถึงที่สุดเลย นะครับอันที่สองครับเหนื่อยแค่สามสิบวันเพื่อแลกกับตำแหน่งหมอเภสัช ได้สังคมได้แฟนได้เพื่อนได้อาชีพได้รายได้โอกาสในการต่อยอดของชีวิตคุ้มสุดๆฉันจะยอมเหนื่อยสามสิบวันนี้นะครับประมาณนั้นสามสิบวันพลิกชีวิตแล้วก็แลกกับสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดนะครับติดก็คือติดเลยนะน้องๆประมาณนั้นอ่ะจินตนาการภาพไว้อ่ะอันนี้ใช้จิตใจ อันต่อมาครับไม่เก่งก็ติดได้ครับถ้าเราเอาจริงเอาจริงต้องเอาจริงตอนนี้นะครับคนที่ติดหมอเภสัชอ่ะจะมีตารางอ่านหนังสือที่ชัดเจนมากสามสิบวัน นะครับนั่นหมายความว่าสามสิบวันแรกสามสิบวันถัดไปเพราะฉะนั้นน้องๆต้องเริ่มทำตารางอ่านหนังสือแล้วนะครับ ประมาณนั้นใครที่ตารางไม่แน่นส่งมาให้พี่ช่วยดูได้นะครับอ่ะเพราะว่ามันจะมี Pdf ในเรื่องของการวางแผนได้นะครับสิ่งที่ติวเตอร์รุ่นใหม่นะครับเขาจะต้องทำกันก็คือที่พี่ชอบทำประจำก็คือจะต้องเติมไฟให้น้องๆสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเราเรียนที่โรงเรียนหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็เหนื่อยใช่ไหมอ่าประมาณนั้นต้องเติมไฟเนี่ยพี่ก็จะต้องพูดเติมไฟให้น้องๆเนี่ยเพื่อให้น้องขยันนะครับนึกถึงภาพในอนาคตแล้วเราก็จะมีแรงขยันอ่ะทำไมบางคนเขาอ่านตลอดเวลาทำไมบางคนแบบอ่านบ้างไม่อ่านบ้างเคยสงสัยมาทำไมเพื่อนที่แบบเขาอ่านตลอดเวลามันมีแรงมันมีอะไรจูงใจเขาจริงๆพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าทำไมเอ่อคนอื่นไม่ขี้เกียจทำไมฉันถึงขี้เกียจเออประมาณนั้นเขามีแรงอะไรจูงใจจริงๆเขามี future map ในหัวครับก็คือเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่ในหัวนั่นเอง นะครับอ่ะประมาณนั้นโอเคต่อมาเอาวิธีของพี่ไปปรับใช้ได้นะครับอ่านมากก็สู้อ่านตรงไม่ได้อันนี้คือความจริงน้องๆอ่านมากก็สู้อ่านตรงไม่ได้ไม่ใช่แบบเราอ่านสเปซสปะอ่านให้มันตรงๆนะครับการที่เราจะอ่านตรงๆเราได้คะแนนดีๆนั่นหมายความว่าน้องจะต้องเทียบจากไอตัวข้อสอบ A level ซึ่งพี่เทียบให้แล้วประมาณนั้นว่ามันยากประมาณไหนนะครับข้อสอบของโรงเรียนกับข้อสอบ A level ไม่เหมือนกันนะน้องๆนะครับถ้าเราฝึกผิดทางเราอาจจะได้คะแนนโรงเรียนเยอะแต่อาจจะได้ A level น้อยก็ได้นะซึ่งการสอบติดหมอเภสัชมันไม่ได้สนใจในว่าน้องได้คะแนนที่โรงเรียนเยอะถูกป่ะว่าท้ายที่สุดเขารวมเป็นแค่เกรดใช่ไหมประมาณนั้นเพราะนั้นเราก็ต้องฝึกทั้งสองอย่างนะครับประมาณนั้นก็เอาเกรดด้วยแล้วก็ฝึก A level ด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปทั่วไปกับสรุปจากพี่นัทต่างกันอันนี้ก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับสรุปทั่วไปที่น้องหาตาม เอ่อ ตามแบบ Google หรือว่าตามร้านหนังสือ อันนั้นจะเป็นสรุปทั่วไปนะครับ หมายความว่าเขาก็จะเนื้อหาอ่าก็ดีไหมก็ดีนะ ก็คือสรุปให้แบบเราเข้าใจ แต่ของพี่พี่จะสรุปจากประสบการณ์นะครับ มันไม่เหมือนกัน หมายความว่าพี่จะบอกเลยว่าอะไรมันออกเขาเยอะ อะไรมันออกน้อย ไอ้ตัวนี้รูปแบบนี้ออกเยอะ ตัวนี้โดนหลอกเยอะ อ่าพี่ก็จะสรุปแบบนั้น ซึ่งมันจะอยู่ในตัวคอร์สเรียนของพี่นะครับ ซึ่งเป็นคอร์สฟรีด้วย แล้วก็เป็นคอร์สเรียนพิเศษ แต่ว่าน้องก็ไปเรียนคอร์สฟรีก่อนนะครับ อ่าถ้าชอบให้ลงคอร์สเรียนพิเศษเนี่ยเอาแบบแฟร์ๆเลย ประมาณนั้นนะมาที่หน้านี้นะครับโอเคนะอ่ะวิธีของพี่ที่สอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออ่ะหนึ่งโยนวัตถุ A ขึ้นไปด้วย สิบ เมตรต่อวินาทีใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะตกถึงพื้นอ่ะฮะปกติน้องๆก็จะทำของน้องๆตามที่โรงเรียนน้องใช่ไหมครับโอเค ของพี่ก็จะมีวิธีลัดใช่ไหม สมมติว่าถ้าขึ้นไปด้วย สิบ เมตรต่อวินาทีเนี่ยพี่ก็ใช้สูตรนี้เลยครับ t ขึ้นนะครับ อ่ะพี่จะเอา u หาร สิบ เลยนะครับโอเคนะสูตรนี้มาจากไหนมาจากตัวนี้นะ v เท่ากับ u อ่ะฮะลบ gt นะครับอ่ะสูตรนี้พี่ประยุกต์มาตรงนี้เลยอ่ะอย่างเร็วครับ นั่นหมายความว่าน้องสามารถเอา u หาร g ได้เลยครับ u หาร g จะได้เป็นเวลาขาขึ้นเลยไงอย่างรวดเร็วนั่นหมายความว่า สิบ ตัวนี้น้องหารด้วย g เลยครับ ใช่ก็จะได้ t ขาขึ้น เท่ากับหนึ่งวินาที ใช่เนื่องจากพื้นมันเท่ากันนะครับถ้าขึ้นหนึ่งก็ต้องอะไรขึ้นหนึ่งวิลงก็ต้องหนึ่งวิเพราะนั้นข้อนี้ก็จะตอบเลยครับว่าสิบวิใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตอบเลยว่าหนึ่งบวกหนึ่งครับเท่ากับสองวิไงอย่างรวดเร็วนะครับคำถามคือแล้วถ้าโดนด้วยความเร็วจากสิบเอ่อจากสิบเมตรต่อวินาทีเป็นยี่สิบเมตรอ่ะ ก็คำตอบก็คือ เราก็เอายี่สิบเนี่ยหาร g ครับผมจะได้เป็น t ขาขึ้น จะได้เป็นสองวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นสองลงก็ต้องสองด้วยเพราะนั้นตอนนี้ตอบเท่ากับสี่เลยอย่างรวดเร็วไอ้ตัวเนี้ยเอา g หารนะครับก็จะเหลือหกบวกหกไงอย่างรวดเร็วตอบสิบสองวิไอ้ตัวนี้ครับปกติโอ้โหถ้าเป็นไงน้องๆจะข้างมาแล้วโอ้โห u เป็นไงได้ก็ไม่เป็นไรครับสนใจก็คือหารครับหารด้วย g g ก็คือหารสิบแล้วถ้าเป็นไงน้องๆทำไง น้องๆบอกเออพี่ครับเจออย่างนี้ผมก็ ตั้งตรงนี้เป็นบวกหกตั้งตรงนี้เป็นห้าส่วนสองตั้งตรงนี้เป็นบวกหนึ่งครับ แล้วก็ลากยาวๆอย่างนี้ไหมอือฮึ แล้วก็ มีสามขีดหนึ่ง สอง สามอ่ะฮะแล้วเราก็ใส่ไปบวกหกอยู่ไหน หนึ่ง สองอ่ะหนึ่งอยู่ตรงนี้ห้าส่วนสองก็ประมาณ สองจุดห้า อยู่ตรงนี้แล้วก็หนึ่งเอ่อหกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำไงครับบวกลบบวกจำได้ปะ อ่าบวกลบบวกประมาณนี้แล้วก็อย่างนี้พี่ไอตัวนี้มันอยู่ข้างล่างเราก็เลยจะต้องปล่อยเอาไว้ป่องๆส่วนตัวนี้อยู่ข้างบนแล้วมันมีเครื่องหมายเท่ากับเราก็เลยต้องฝนอย่างนี้ครับ อ่ะเราก็เลยจะต้องทำอย่างนี้ครับอ่าไม่ใช่ครับมันน้อยกว่าผมก็เลยจะต้องเอาส่วนที่มันเป็นลบครับอ่าอย่างนี้อ่าอันนี้คือสิ่งที่น้องๆทำได้ใช่ไหมครับน้องถ้าทำได้ก็คือโอเคนะเออถือว่าใช้ได้แต่น้องคนไหนที่ดูตรงนี้แล้วยังงงๆยังทำไม่ได้อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปทวนแล้วนะประมาณนั้นอ่ะซึ่งข้อสอบจริงมันไม่ออกง่ายอย่างนี้หรอกน้องๆมันก็จะประมาณนี้ครับ <laughs> มันก็จะมีเลขยกกำลังนะครับโอเคนะพวกนี้ทำยังไงพี่สอนละเอียดแล้วอ่ะไปดูได้ในคลิปนี้นะ อ่ะฮะประมาณนั้น นะครับประมาณนี้อย่างรวดเร็วโอเคนะอ่ะอันที่สามครับชีวะครับทำไม พี เอช ของเอนไซม์ในปากกระเพาะอาหารและลำไส้ถึงต่างกันอันนี้น้องรู้ป่ะปกติเราก็จะท่องใช่ไหมว่าปากเนี่ย ปากเนี่ยก็คือมี pH เป็นเท่าไหร่ครับ pH เป็นกลางใช่ไหม ย่อยอะไร ย่อย เออ ย่อยแป้งหรือว่า อ่า ย่อยแป้ง only ใช่ไหมโดยอะไมเลสใช่ไหมครับกระเพาะเนี่ยก็คือ ย่อย pH เป็นกรดใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนั้น ก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่าเปปซินใช่ไหม อ่า ประมาณนี้เปปซิน แล้วก็สุดท้ายลำไส้เล็กก็คือเป็น pH เป็นเบสใช่ไหมครับ อ่า เป็นเบส เอนไซม์ที่ย่อยก็มีหลายตัวมาจากลำไส้แล้วก็มาจากตับอ่อนใช่ไหมอ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ ข้อสอบไม่ถามนะครับ มันถามว่าทำไม pH ของเอนไซม์ในปากกระเพาะอาหาร แล้วก็ลำไส้มันต้องต่างกันด้วย เป็นกลางอย่างเดียวหมดเลยไม่ได้เหรอ อ้าวงงแล้ว <laughs> แม่งไม่มีบอกในหนังสือ เอาทำไงดี แม่งประยุกต์ อ่ะคำตอบก็คือปกติแล้ว pH ในปากเนี่ยที่มันเป็นกลางเนี่ยอ่ะฮะก็เป็นกลางถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในเรื่องของการรับรสอาหาร อ่ะเราจะได้รับรสอาหารที่มันเที่ยงตรง อ่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะ จริงๆมันมีหลายปัจจัยนะครับ เกี่ยวเรื่องของการป้องกันฟันผุด้วยประมาณนั้นนะครับ อ่ะจริงๆมันไม่ได้กลางจริงๆหรอกน้องๆ มันจะมีความแบบ อ่า เพี้ยนไปนิดนึงหมายความว่ามันไม่ได้กลางเป๊ะไม่ได้เจ็ดเป๊ะอ่ะมันจะเอียงนิดนึงนะ pH ในปาก ขึ้นอยู่กับว่าน้องกินอะไรนะ ประมาณนั้นอ่ะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเอ่อทำไมกระเพาะอาหารต้องเป็นกรดด้วยครับ ทำไมเป็นกลางไม่ได้เหรอครับ กระเพาะอาหารเหตุผลที่มันเป็นกรดเพราะว่ามันน้องเคยสงสัยไหมว่าทำไมน้องหมาน้องแมวกินอาหารตกพื้นได้แล้วทำไมไม่เห็นเป็นไรทำไมคนกินอาหารตกพื้นแล้วมันป่วย หรือว่าแบบเออป่วยง่ายนะครับคำตอบเลยก็คือ กระเพาะอาหารที่มันเป็นกรดครับเพราะว่ามันต้องการคิวเชื้อโรคนั่นเองครับอ่ามันช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นอาหารที่เรากินแล้วมันสกปรกเนี่ยถ้าความเป็นกรดในกระเพาะเราเอาอยู่ใช่ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะป่วยได้ยากลงเอ้ยป่วยได้ยากขึ้นประมาณนั้นนะครับดังนั้นกระเพาะน้องหมาน้องแมวมีความเป็นกรดมากของคนนะครับเขาก็เลยสามารถกินอาหารตกพื้นได้โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ประมาณนี้อ่ะฮะส่วนใหญ่แล้วหลังจากนั้นอ่า แล้วทำไมลำไส้เล็กต้องเป็นเบสด้วยครับทำไมไม่เป็นกรดให้หมดไปเลยครับมันจะได้แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันงงครับประมาณนั้นคำตอบก็คือเพราะว่าลำไส้เล็กเนี่ยมันไม่สามารถมีตัวเยื่อบุแล้วก็เมือกเคลือบได้เหมือนกระเพาะอาหารเพราะว่ากรดเนี่ยมันมันย่อยกระเพาะอาหารไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากระเพาะอาหารมันสร้างเซลล์ทดแทนไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็สร้างเมือกเคลือบนั่นเอง ลำไส้ไม่สามารถทำได้ครับเพราะว่ามันจะต้องดูดซึมต้องย่อยอะไรไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นเบสครับเพื่อรับกรด ที่มาจากกระเพาะอาหารมันจะได้แบบว่า กรดจะไม่ได้แบบรุนแรงมากเกินไปนะครับน้องเคยเรียน กรดเบสม ห้าไหมอือฮึกรดบวกเบสได้เกลือบวกน้ำอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นเกลือกรดเกลือเบสเกลือแก่อะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวกระเพาะอาหารมันเป็น กรดไฮโดรคลอริกนะครับมันเป็นกรดแก่อ่ะประมาณนั้น อ่ะเพราะฉะนั้น อ่าพอได้ไอเดียนะเออว่าทำไมมันถึงต้องต่างกันอันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของร่างกายนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องเรียนน้องก็จะเออเข้าใจ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะคำถามต่อมาคือถ้าพี่เอาเปปซินย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารไป ใส่ในลำไส้เล็ก ซึ่งปกติลำไส้เล็กมันจะเป็นฮอร์โมนมันจะเป็นทริปซินใช่ป่ะ ทริปซินทริปซินย่อยโปรตีนมาจากตับอ่อน มาที่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดินัมคำถามคือถ้าพี่เอาเปปซินเนี่ยไปใส่ในลำไส้เล็กส่วนต้นจะได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานแย่มาก เพราะว่าเปปซินชอบ pH เป็นกรดครับ มันจะทำงานดีนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนก็คือมันอาจจะเสื่อมสภาพจนใช้ไม่ได้เลยก็ได้ นะครับ ประมาณนั้นอยู่ที่ว่าปริมาณที่น้องเอาไปใส่มีมากน้อยแค่ไหนอ่ะประมาณนั้น ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะฝึกให้น้องแบบคิดแล้วก็ประยุกต์นะครับ ซึ่งในหนังสือมันจะไม่ได้บอกน้องตรงๆหรอก คือพี่ว่ามันไม่บอกหรอก ส่วนใหญ่พวกนี้ได้มาจากประสบการณ์ในการฝึกโจทย์เยอะๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นพี่ก็เลยต้องบอกว่าน้องจะต้องแบบว่าอ่านเนื้อหาไวๆแล้วก็จะได้แบบจบเนื้อหาเร็วแล้วจะได้ไปลุยโจทย์นะครับ โอกาสติดก็คือลุยโจทย์นั่นเองอ่ะต่อครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือสรุปมันจะต่างกันนะ สรุปทั่วไปกับสรุปจากพี่ก็คือพี่ขอพี่จะเน้นในเรื่องของเอาไปใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตารางเรียนสำคัญนะครับ เป็นตัวที่บังคับให้เราอ่านนะครับอ่าตัวอย่างของน้องที่ติดศิริราชนะครับ สามสิบ วันเนี่ยถ้าเป็นน้องเขาก็จะแบ่งว่าเนื้อหา ยี่สิบ แล้วก็โจทย์จริง สิบ นะครับ แต่ถ้าน้องคนไหนที่วางแผนดีๆเขาก็จะโจทย์เลย สามสิบ วันเพราะว่าเขาเอาเนื้อหาจบแล้วนะครับ โอเคนะอ่ะเนื้อหาก็คือน้อง list เล่มที่จะอ่านให้หมดมา ซึ่งพี่มีอยู่ในไอตัวที่เป็น Pdf วางแผนแล้วนะอ่าแล้วก็ประสบการณ์นะครับรีบทำเร็วๆนะครับ หรือจะกอดูคลิปพี่เร็วๆให้หมดไวๆก็ได้ คลิปก็เอ่อคลิปติวฟรีพี่มีค่อนข้างเยอะนะครับ มีแบบแบ่งเป็นซีรีส์ให้แล้ว น้องคนไหนอยากได้ตารางเรียนก็ทักมาขอได้ฟรีนะครับเนี่ยประมาณนี้เพียบเลย ประมาณนะครับต่อปัจจุบันตัวนี้มันจะอยู่ในคอร์ส อี อาร์ นะครับ แต่ว่า อี อาร์ level หนึ่งมันเรียนได้ฟรีน้องๆ ใช่นะครับ ถ้าอยากได้คอร์สที่เป็นแบบว่าโจทย์เอ่อคอร์สมากขึ้นก็ไปลง อี อาร์ นะฮะตัว level สอง level สาม โอเค อ่ะ พี่นายครับ เคสน้องติดแพทย์ศิริราชนะครับ ควรทำโจทย์ย้อนหลังกี่ปีนะครับ น้องเขาทำย้อนหลัง สิบห้า ปีนะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคนะ แต่น้องบางคนก็ไม่ถึงนะครับ น้องบางคนสามเอ่อสามปี แต่ว่า สามถึงห้า รอบก็ติดศิริราชเหมือนกันนะ อ่ะ มันมีน้องที่แบบว่าติดศิริราชเหมือนกันแหละ แต่ติดทั้งคู่แหละ แต่ว่าคนหนึ่งทำสิบห้าปี คนหนึ่งทำแบบไม่เยอะ แต่ว่าเขาทำหลายรอบ ประมาณนั้น ติดเหมือนกันครับ โอเค เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนก็ชอบสไตล์ไหนก็เอาสไตล์นั้นนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าพี่แนะนำว่าถ้าไม่ทันจริงๆเอา ห้า ปีย้อนหลังนะฮะล่าสุดนะครับ แล้วก็ สามถึงห้า รอบ โอเค ข้อไหนไม่ได้ดูเฉลยเลยครับ หาคลิปเรียนแล้วก็คุมเวลาได้ประมาณนั้น โอเคนะครับ อ่ะ เชื่อก่อนสรุปเลยนะ อย่างแรกก่อนเลยถ้าน้องแบบน้องอยากจะติดจริงๆนะ น้องต้องเชื่อก่อนว่าน้องทำได้นะครับ แล้วก็ตั้ง deadline สามสิบ วัน สามสิบ วัน สามสิบ วันอ่านอะไรบ้างนะครับ จบเนื้อหานะครับ แล้วก็หรือจะไปกอดูคลิปพี่ก็ได้นะครับ อ่ะดูโจทย์จริงทำไม่ได้ดูเฉลยเลยครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเป็นน้องม สี่ ม ห้าเนี่ยอาจจะเก็บเนื้อหาก่อนก็ได้ครับ ประมาณนั้น อ่ะโอเค แน่นอนว่าช่วงน้องม หกเนี่ยจะเกิดภาวะนี้ครับ เครียดมากครับ เนื้อหายังไม่จบโจทย์ยังไม่เข้าใจครับ อ่านไม่เข้าหัว เราจะทำดียังไงดีนะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับโจทย์รอบแรกเนี่ยพี่บอกเลยว่าใช้เวลานานครับ ถ้าใครไม่เคยตอบโจทย์เลยอ่ะ ครั้งแรกมันจะนานมาก อ่ะรอบสองจะเร็วขึ้น รอบสามเนี่ยจะเริ่มจำรูปแบบได้นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ตอบแบบ sixth sense แล้วแบบ เฮ้ย แนวนี้เว้ย เฮ้ย แสดงว่ามันต้องวัดอย่างนี้แน่เลย เรามีโอกาสในการเสี่ยงแล้วก็เลือก choice ถูกมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น อ่ะแต่จริงๆก็คือน้องก็คือถ้าประสบการณ์มากพอก็จะทำได้นะครับ อยู่ที่การฝึกโจทย์เยอะๆนั่นเอง อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นคอร์สลุยโจทย์ของพี่นะสำหรับน้องคนไหนที่ สนใจก็ลงได้นะจ๊ะประมาณนั้น ปกติพี่ก็จะให้ลงน้องม หกลงใช่ไหมเออเพราะว่าน้องม หกเขาจะต้องสอบใช่ไหมแต่หลังๆรู้สึกน้องม สี่เริ่มเริ่มเริ่มลงเยอะนะคือเขาอยากเจอข้อสอบ A level ก่อน ก็เรียนไปตามพี่นะครับวนหลายๆรอบประมาณนั้นน้องจะได้รู้ก่อนว่าที่โรงเรียนกับข้อสอบจริงเนี่ยมันประมาณไหนเออแล้วน้องจะต้องแบบฝึกยังไงนะก็ดีเหมือนกันนะโอเคหลังๆรู้สึกน้องม สี่ม ห้ามาแบบลงล่วงหน้าเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วแน่นอนว่าของพี่ก็จะมีคอร์สติวตัวต่อตัวด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับน้องๆที่แบบถามว่าพี่มีติวตัวโตไหมนะครับพี่สอนได้ทุกวิชานะคณิตฟิสิกส์ชีวะเคมีอังกฤษก็สอนได้นะความสามารถแพทย์สอนได้อ่ะแม้กระทั่ง ที แกต อ่าที่เป็น ที แกต อ่ะเออก็คือสอนได้ทุกวิชาแหละครับอ่ะประมาณนั้นซึ่งแน่นอนว่าของชั่วโมงเรียนถ้าน้องสนใจนะพี่จะเหมาเป็นสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงเนี่ยน้องเลือกผสมได้นะอย่างเช่นเอาคณิตสองชั่วโมงคือยังไงก็ได้เหมือนกับน้องซื้อเวลาสิบชั่วโมงอ่ะแล้วสิบชั่วโมงอยากให้พี่ติวอะไรอ่ะติวคณิตสามชั่วโมงติวฟิสิกส์สองชั่วโมงติวชีวะหนึ่งชั่วโมงหรือว่าจะติวคณิตหมดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับก็เลือกบทที่น้องไม่แม่นมานะจะได้แบบไม่ไม่เปลืองเงินนะครับสมมุติว่าสิบชั่วโมงไม่พอน้องก็ลงทีละสิบชั่วโมงอะแหละประมาณนั้นน้องจะได้คุมราคาได้นะครับอันนี้พี่เป็นการช่วยน้องเพราะว่าปกติแล้วถ้าแบบว่าเรียนทีละเป็นชั่วโมงใช่ป่ะมันก็ต่อไปเรื่อยๆจนไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนใช่ไหมเออเอางี้แหละว่าสิบชั่วโมงได้อะไรบ้างเป็นแบบคอร์สสั้นๆอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับอ่ะมาอย่างแรกก่อนเลยครับอ่ะหน้าสุดท้ายของเราก็อยากจัดไปว่า ถ้าสมมติว่ามันเหลือ หนึ่งถึงห้า วันสุดท้ายของ A level แล้วเนี่ยเราจะยังไงนะครับสิ่งที่พี่อยากจะให้เรานึกเลยณวันนี้เลยนะครับอ่ะฮะอย่างแรกก่อนเลยเวลาเราเกิดการอ่านหนังสือหรือแข่งขันกันนะครับนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเวลาเราอ่านเพื่อนก็อ่านครับเวลาเราไม่อ่านครับเพื่อนมันก็อ่านครับ <laughs> เวลาเราบ่นว่าอ่านไม่ทันเพื่อนมันก็ยังอ่านนะครับอ่ะเรากำลังท้อแท้เพื่อนก็อ่านอยู่ครับขนาดเรานอนเพื่อนก็ยังอ่านนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะโอเคพวกที่ติดหมอส่วนใหญ่อ่านหนังสืออึดกันมากนะครับประมาณนั้นเพราะว่าอ่าตอนที่แบบว่าอ่าอยู่หออ่ะฮะส่วนใหญ่ปีหนึ่งมันจะต้องอยู่หอใช่ไหมอยู่หอประมาณนั้นก็คือเพื่อนใน roommate อ่ะใช่ไหมก็คือตอนคืนก็นอนอยู่ด้วยกันอ่ะหลับไปประมาณสักอ่าหลับตอนห้าทุ่มใช่ไหมตื่นมาตีสามเพื่อนมันยังนั่งอ่านหนังสืออยู่เลยเออประมาณนั้นตีสามอืมประมาณนั้นอ่ะโอเคโดยรวมประมาณนี้นะครับก็พอเป็นไอเดียของน้องนะเพราะนั้นอำนาจสุดใหญ่ในการสอบติดก็คือการตั้ง deadline การคุมตัวเองให้ได้นะครับเริ่มเร็วรู้ไวก็จะมีโอกาสติดเยอะครับเน้นลุยโจทย์เยอะๆแล้วก็จบเนื้อหาให้ไวอ่ะเพื่อจะได้ลุยโจทย์เยอะๆครับโอเคมีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะครับทักไลน์ใต้คลิปมาคุยกันได้โอเคครับ